أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปราน และทางนำจากพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ มีแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับท่านพี่น้องกับรายการ แสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่าง ท่านพี่น้องครับ ในชีวิตการความเป็นอยู่ของเราในโลกดุนยาเนี่ยท่านพี่น้องมันก็ต้องประกอบไปด้วยความอดทนนะครับส่วนหนึ่งของ การใช้ชีวิตของผู้ศรัทธาก็คือต้องอาศัยความอดทนในการใช้ชีวิต นะครับ ความอดทนในเรื่องราวต่างๆความอดทนหนึ่งในนั้นก็คือการอดทนในการหาความจริง ที่จะมีผลต่อเราในโลกหน้า การหาความจริง ที่จะมีผลต่อเราในโลกหน้า ต้องรู้ให้ได้ว่าเรื่องนี้ ความจริงคืออะไร เพราะ เราจะต้อง มีส่วนร่วมกับสิ่งนี้จะได้ปฏิบัติให้ถูกจะได้เชื่อให้ถูกจะได้มีจุดยืนให้ถูก เพราะมันจะมีผลต่อเราในโลกอาคิเราะห์ ตรงนี้แหละน่าจะแสวงหามากที่สุดไม่ใช่น่าจะจำเป็นเลย ที่ผู้คนบุคคลใดก็แล้วแต่ที่อยากจะให้ชีวิตในอาคิเราะห์ของเขาเนี่ย ราบรื่นสะดวก รอดพ้นจากไฟนรกเนี่ย เขาจะต้องมานั่งคิดเลยว่ามีอะไรบ้างในอาคิเราะห์ มีมีสิ่งใดบ้างที่ถ้าเราไม่แสวงหาให้รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จแล้วเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราลำบากในอาคิเราะห์ นะครับ หนึ่งในนั้น คือสิ่งที่เรากำลังนำเสนอพี่น้องอยู่ก็คือ เรื่องที่เป็นอุซูล อุซูลหรือที่จะเรียกอีกแบบนี้ก็คือเรื่องใหญ่ของศาสนา เรื่องใหญ่ของศาสนาเรื่องที่เป็นรากฐานของศาสนา ที่ไม่ยอมเด็ดขาด ที่จะ ให้มีมากกว่าหนึ่งทัศนะ ไม่อนุญาตเด็ดขาดไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้มีมากกว่าหนึ่งจะต้องเชื่อแบบเดียวเท่านั้น จะต้องเชื่อแบบเดียวเท่านั้น อื่นจากแบบนี้ถือว่าหลงผิดออกจากแนวทางอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์หรือออกจากการเป็นมุสลิมสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไปเลยก็ได้ ไปเลยก็ได้ พี่น้องจะว่ายังไงกับคนคนหนึ่ง ที่เขาทำอามัลอิบาดัตครบถ้วนทุกอย่าง ไม่ทำบาปใหญ่ ทุกชนิดทำอิบาดัตที่เป็นสุนัตทุกชนิด แต่แต่นะแต่นะ แต่เขาเชื่อว่าเขาเชื่อนะว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีมือแบบมนุษย์ มีมือแบบมนุษย์พี่น้อง เขาเชื่อว่าอัลลอฮ์มีมือและก็มีแบบมนุษย์ด้วย มีแบบมนุษย์ด้วยเหมือนกับมนุษย์เลยนะมีเนื้อมีหนังเนี่ยเขาเชื่อแบบนั้น พี่น้องจะว่าไง กับคนคนนี้ ถ้าพี่น้องไม่เคยเรียนรู้เลยว่าอะไรคืออูซูล อะไรคือรากฐานเรื่องใหญ่ของศาสนาพี่น้องก็ อาจจะงงๆและอาจอาจจะแปลกๆแต่แต่แต่ตัดสินไม่เป็นว่าตกลงคนเชื่อแบบนี้จะเป็นยังไง แต่บอกพี่น้องไว้ก่อนนะ ตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ย คนคนนี้ทำอามัลอิบาดัตฟัรดูครบสุนัตครบบาปใหญ่ทิ้งหมดแต่มีเรื่องเดียว ที่เขาเชื่อก็คือ มีเรื่องเดียวที่เขาเชื่อแบบแบบผิดจังๆเลยก็คือเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นมีมือ แบบมนุษย์มีเนื้อมีหนังมีกระดูกเลยเขาเชื่อแบบนี้ คนที่เชื่อแบบนี้เนี่ยข้อตัดสินคืออะไรพี่น้อง ก็คือเป็นกาเฟร ไม่ใช่ออกจากอะลิสุนนะห์นะออกจากการเป็นมุสลิมไปเลยเป็นกาเฟรเลยเพราะฉะนั้นไอ้ความดีที่เขาทำเนี่ยนะฟัรดูครบสุนัตครบไม่ทำบาปใหญ่ต่างๆแต่มามาเสียเรื่องเดียวนะนะไม่พิจารณาแล้วครับ ไม่พิจารณาแล้วครับ เห็นไหมพี่น้อง ความดีต่างๆทำมาครบหมดนะฟัรดูครบสุนัตครบ อะไรที่เป็นสุนัตทำหมดอะไรที่เป็นฟัรดูไม่ต้องพูดถึงทำหมดแน่แน่นอนอยู่แล้ว บาปใหญ่ไม่ทำบาปเล็กไม่ทำแต่มาเสียเรื่องเดียว คือจงใจเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นมีมือแบบมนุษย์ เนี่ย คำถามคือคนที่เชื่อแบบนี้เนี่ยถ้าคนไม่เรียนอุซูลก็จะไม่รู้เรื่องว่าคนที่เชื่อแบบนี้เนี่ยตกลงเขาผิดแบบไหน คำตอบคือผิด แบบออกจาก มุสลิมไปเลยสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไม่ได้ไม่ไม่ได้สิ้นสภาพจากการเป็นอะลิสุนนะห์นะบอกพี่น้องไว้ก่อน เห็นไหมพี่น้องต้องเรียนรู้นะว่าบาปชนิดไหนเป็นบาปที่ทำให้คนหนึ่งถ้าจงใจทำแล้วสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไปเลย บาปชนิดไหนที่จงใจทำแล้วยังเป็นมุสลิมแต่ออกจากอะลิสุนนะห์กลายเป็นมุสลิมที่หลงผิด เพราะฉะนั้นเรื่องใดก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ ศาสนา ไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้ใครมามีเห็นความเห็นต่างมากกว่าหนึ่งทัศนะอิสลามศาสนาก็ไม่อนุญาตให้ยอมให้เห็นต่างได้ แต่ก็มีหลายต่อหลายเรื่องที่ศาสนายอมให้เกิดการเห็นต่างได้และจะต้องไม่ประนามเหยียดหยามดูถูกซึ่งกันและกันแต่ถก พูดคุยโต้แย้งในทางวิชาการได้ไม่เป็นไรแต่ห้ามดูถูกห้ามเหยียดหยามห้ามแสดงความเป็นศัตรูซึ่งกันและกันในเรื่องที่ศาสนาอนุญาตให้เห็นต่างได้ก็มีหลายต่อหลายเรื่อง หลายต่อหลายเรื่องนะครับ แต่อีกหลายต่อหลายเรื่องเช่นกันศาสนาไม่ยอมให้เห็นต่างใครเห็นต่างเอาไปเลยบอกๆออกจากการเป็นอะลิสซุนนะห์ หรือหนักกว่านั้นก็คือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเรียนรู้ เราจะได้เป็นคนที่ไม่สุดโต่ง ในด้านหนึ่งด้านใด ไม่สุดโต่งเห็นต่างได้ทุกเรื่องอย่าว่ากัน ทุกเรื่องเห็นต่างได้เลยอันนี้สุดโต่งอันนี้เพี้ยนแล้ว หรือว่าทุกเรื่องประนามคนที่เห็นต่างกับเราทุกเรื่องอันนี้ก็สุดโต่ง ไม่ใช่อะลิสซุนนะห์ทั้งคู่ถ้าเป็นแบบนี้ แต่อะลิสซุนนะห์คือแนวทางสายกลางอย่างแท้จริงคือเรื่องใดที่เห็นต่าง ก็ยอมให้เห็นต่างไม่ว่ากันไม่ประนามเหยียดหยามแต่พูดคุยถกเถียง ในทางวิชาการได้ แต่เรื่องใดที่ไม่ยอมให้เห็นต่างเพราะเป็นเรื่องอุซูลเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เอกฉันท์ในศาสนาก็ไม่อนุญาต ใครเห็นต่างโดยจงใจจะต้องถูกโต้ตอบถูกประนาม อย่างรุนแรง นะครับฝากพี่น้องเอาไว้พี่น้องจะต้องแสวงหา ทันทีที่เกิดการขัดแย้งในเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เกี่ยวกับศาสนาถามตัวเองเลยว่าเรื่องนี้ อิสลาม อนุญาตให้เห็นต่างได้หรือไม่อุลามะอะลิสซุนนะห์ ปราชญ์อะลิสซุนนะห์ในยุคสลัฟ อนุญาตให้เห็นต่างได้หรือไม่ในเรื่องนี้ ถามตัวเองก่อนเลยถ้า ปราชญ์อะลิสซุนนะห์อนุญาตให้เห็นต่างได้เราจะต้องไม่เอาเป็นเอาตายเราจะต้องไม่ประนามเหยียดเดียดหยามดูถูกฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกับเรา แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องอุซูลเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเอกฉันท์แล้ว ไม่อนุญาตให้เห็นต่างใครเห็นต่างโดยจงใจเราจะต้องชี้ว่าเขานี่เห็นต่าง ในเรื่องที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่างหนัก หนักถ้าตั้งจงใจเนี่ยออกจากลิสซุนนะห์หรือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไปเลยฝากพี่น้องเอาไว้ในต้นรายการเดี๋ยวท่านอาจารย์อามีรอนาจะมาต่อจากตอนที่ผ่านมาในเรื่องบิดาเนี่ยยังไม่จบเลยบิดาฮาซานะห์อะไรเนี่ยยังไม่จบเลยเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์อามีรอนาได้พบปะทักทายพี่น้องแล้วก็เรามาต่อกันเชิญครับอาจารย์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ชริฟจริงๆเรื่อง บิดอะห์เนี่ย
อืม
หมายถึงประเภทของบิดอะห์เนี่ยถือถือว่าจบไปแล้ว
อืม จบแล้วนะ
คืออธิบายในภาพรวม
บิดาฮัสนะ
บิดอะห์ฮะซะนะห์
ดอลาละ
ดอลาละห์อะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็ถือว่า
อืม ครับ
จบแต่ว่าทวนให้อีกครั้ง
อืม
นั่นก็คือพี่น้อง คือจำไว้อย่างว่าเวลาเราพูดเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้ามันไม่มีตัวอย่าง
ครับ
คุยสักสิบปีก็ไม่รู้เรื่อง
อืมก็ไม่เข้าใจนะไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพ
อืม
ฉะนั้น ฝ่ายที่บอกว่ามีบิดอะฮ์ฮะซะนะห์
ต้องเน้นเยอะๆเลยอาจารย์เรื่องนี้
ต้องถามว่าบิดอะฮ์ฮะซะนะห์ที่พูดในประโยคเนี้ยมันคืออะไร
อืมช่วยบอกมาหน่อย
จำไว้ให้ดีนะพี่น้องฟังให้ชัดเข้าใจให้ใหม่ให้มันจบทีเดียว
อืม
บิดอะฮ์ฮะซะนะห์นี่มีนะ
อืม
แต่มันมันแปลว่าอะไรคำเนี้ย มันบิดอะฮ์อะไร
อืม
มันคืออะไร
ครับ
เวลาเราบอกว่าบิดอะฮ์ฮะซะนะห์เนี่ย มี
ครับ
มีในที่นี้เนี่ยมันไปยกเว้น ว่าบิดอะฮ์ดอลาละห์เนี่ยหลงไม่หมดหรือเปล่า
หลงแต่ไม่หมดหรือเปล่า
ยังไงเนี่ยมันแบบไหน
อ๋อ
บิดอะฮ์ฮะซะนะห์เนี่ยมีแต่มันใช่เรื่องศาสนาไหมบิดอะฮ์ฮะซะนะห์เนี่ย
อื
เนี่ยให้รู้เรื่อง
ม อืม
บิดอะฮ์ฮะซะนะห์เนี่ยมี แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับหะดีษที่บอกว่ากุลลุบิดอะตินดอลาละห์ทุกๆบิดอะห์คือความหลงผิดมันเกี่ยวอะไรไหมกับหะดีษนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยว
ในทัศนะของอะห์ลิสซุนนะห์เนี่ยบิดอะห์ฮะซะนะห์เนี่ยมีแต่ไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับหะดีษที่บอกว่ากุลลุบิดอะตินดอลาละห์ไม่ได้เกี่ยว
ที่ อืม ทุกทุกบิดาคือความหลงผิดไม่เกี่ยว
ไม่ไปเกี่ยวไม่ไปยกเว้นไม่ต้องเอาไปยุ่งกับหะดีษนั้น
คนละส่วนเลย
คนละเรื่องกัน
อืม
บิดอะห์ฮะซะนะห์นี่ไม่เกี่ยวข้องกับมิติของพิธีกรรมศาสนา
อืม
บิดอะห์ฮะซะนะห์นี่เกี่ยวข้องกับเรื่องดุนยาครับ
อืม
นี่บิดอะห์ฮะซะนะห์นี่
อืมอืม
เนี่ยเนี่ย iPad เนี่ย
อืม
เนี่ย iPad นี่บิดอะห์ฮะซะนะห์
เนี่ยทีวีอะบิดาฮัสนะ
ทีวีนี่บิดอะห์ฮะซะนะห์
อ่าถ้าใช้ดีก็บิดาฮัสนะ
มันไม่ใช่เรื่องของดุนอ่าไม่ใช่เรื่องของอิบาดะห์พิธีกรรมศาสนา
อืม
คือเราไม่ได้เชื่อว่าถ้าเราใช้ iPad เนี่ย
อืม
ตัวของ iPad เนี่ยใช้แล้วได้บุญเนี่ยเราไม่ได้เชื่ออย่างนี้
มีความประเสริฐ
ใช่
ไม่ใช่อืม
เราไม่ได้เชื่อว่าตัวของทีวีเนี่ยด้วยตัวของทีวีเนี่ยได้บุญ
อืม
ส่วนตัวการสอนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะแยกกันนะพี่น้องต้องเข้าใจ
อ่าอีกเรื่องหนึ่ง ครับ
คือสิ่งที่จะเป็นบิดอะห์เนี่ย ก็คือเมื่อเราใช้มันแล้วเนี่ย เราเชื่อว่า ตัวของมันเนี่ย ใช้แล้วได้บุญเลยทำแล้วได้บุญเลย
มีความประเสริฐ
ทั้งทั้งที่นบีไม่ทำเนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละจะเป็นบิดอะห์
อืมอืมอืม
มันไม่เหมือน
ครับ
เช่น ถ้าผมขับรถไปมัสยิดเนี่ย
อืม
ตัวรถยนต์เนี่ยไม่มีผลละบุญอะไรทั้งสิ้นหรอก
อืม
ไอ้ที่ได้บุญเนี่ยตัวการเดินไป
การไปอืม
การไปเพราะมีหะดีษยืนยันไว้ว่าคนที่ดันด้นไปมัสยิดเนี่ยได้บุญ
อืม อืมอืม
แต่ตัวรถยนต์เนี่ยไม่ได้บุญ
ครับ
แต่ถ้าผมมาเจาะจงว่าการนั่งรถใช้รถไปสู่เราเนี่ยได้ผลบุญนี่บิดอะห์เลย
เอาเอารถมาเป็นไอ้นั่นแล้ว
เพราะบิดอะห์นั่นก็คือการใช้สิ่งสิ่งหนึ่งและเชื่อว่าด้วยตัวของสิ่งนั้นเนี่ย
อืม
ทำให้ใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ก็เหมือนรถไง
อืม
ถ้าผมใช้รถ
ครับ
และผมไม่ได้บอกว่าการนั่งรถเนี่ยได้บุญ
อืม
อันนี้ไม่ใช่บิดอะห์
ครับ
แต่ถ้าผมบอกว่าการนั่งรถเนี่ยได้บุญ
ตัวการนั่งเลยเนี่ยนะ
ตัวการนั่งเลยขึ้นนั่งขับสตาร์ทได้บุญเลยอย่างเงี้ย
นะอ่าอ่า
อันนี้เป็นบิดอะห์เลย
บิดา อันนี้คือสิ่งที่มันตัวมันเองเป็นเรื่องดุนยาแต่มันมีบิดามาเกี่ยวข้องในกรณีที่อยากจะอธิบายไป
ใช่ นะ
แต่ในกรณีที่ตัวสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวมันเองเป็นเป็นอิบาดัตเลยอ่ะเช่นอ่านกุรอานอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเอามาประกอบกันเองอย่างสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่เสียสัปดาห์สัปดาห์
ครั้งที่แล้วเอามาประกอบเป็นจิ๊กซอว์กันเองอันนั้นนะบิดาแน่นอน
ใช่
อ้างไม่ขึ้น
คือมันเป็นอย่างนี้
ปรุงปรุงสูตรเอง
ตัวการอ่านกุรอานเนี่ยมันไม่ใช่บิดอะห์แน่นอน
อืม
แต่ตัวที่มันคือเวลาเรามองพิธีกรรมที่อ่านกุรอานเราบอกแล้วเราไม่ได้มีปัญหากับการอ่านกุรอาน
อืม
แต่ประเด็นคือมันประเด็นอื่นเช่นอีซีกูโบเนี่ย
อืม
ตัวไม่ใช่ตัวกุรอานนะที่เป็นปัญหา
อืม
ตัวที่เป็นนั่งอยู่ที่กูโบเนี่ย เนี่ย
<laughs> เออ
อย่างเช่นเมาลิดเนี่ย
อืม
เมาลิดนี่มีซอลาวาต
อืม
มีนู่นมีนี่ตัวซอลาวาตไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือตัววันเกิดเนี่ย
อืม
คุณเอาวันเกิดนบีเนี่ยไปแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์
แล้วก็มีพิธีกรรมอยู่ในนั้นเป็นเป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ คือเวลาเวลาเรามองเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยมองให้ถูกจุด
อืม
มองให้ถูกจุด
ครับ
ตัวการอ่านกุรอานอ่านที่บ้านก็ได้อ่านที่ไหนก็ได้บุญ
อันนี้เจาะ
แต่ว่าเวลามันเจาะพ่วงไปที่วันเกิดเนี่ยประเด็นคือวันเกิด
อืม นะแล้วมันเป็นพ่วงไปเลยอ่ะ
ใช่ ฉะนั้นถ้าตัดวันเกิดออกจากกุรอานเรื่องมันก็จบ
อืม
อ่านไปอ่านที่ไหนก็อ่านไปสิ
เอออ่านที่ไหนก็อ่านเรื่อยไปอย่าไปเจาะนู่นเจาะนี่
ใช่ แต่เวลาเอาเรื่องวันเกิด
เจาะละ
เอายกตัวอย่างง่ายๆผมไม่รู้ว่า คณะเก่าเขาจะว่าไง
อืม
การจัดงานวันเกิดให้ความสำคัญแก่วันเกิดของตัวเองเนี่ยได้ไหมในคณะเก่าว่าไง
อืม เอ๊ะอาจารย์น่าจะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
เขาที่ผมรู้จากเขาอ่ะ
ได้หรือไม่ได้
ผมเห็นหลายแบบเหมือนกันนะผมเห็นทั้งแบบได้แล้วไม่ได้เออผมเห็นทั้งแบบได้แล้วไม่ได้นะในหมู่พวกเขาอ่ะนะ
เฮ้ยบางทีมันก็ยุ่งยาก เออมันยังไงจริง คือเอางี้อาจารย์ชริฟ ไอ้นี่พูดให้เข้าใจบางทีซุนนะห์เรากันเองก็ยังไม่เลิก
อืม เลิกอะไร
การจัดงานวันเกิดเนี่ยเป็นบิดอะห์
อ๋อ อืม
การจัดงานวันเกิดให้ตัวเองเนี่ยเป็นบิดอะห์
เหรอ
ใช่นี่เป็นฟัตวาเชคอุซัยมีน
เหตุผล
เหตุผลก็มันก็เข้าใกล้เคียงกับเรื่องบิดอะห์ทั่วไปไงเรื่องบิดอะห์ทั่วไปนี่คือหนึ่ง
อืม
มีการให้ความสำคัญกับวันวันหนึ่ง
โอ
โดยที่ศาส้นาไม่ให้อันนี้หนึ่งนะ
อ่า
แล้วก็ มีมีการให้ความสำคัญในลักษณะที่จัดวนจะเวียนเทียนมันจะรอบสัปดาห์หรือรอบปีหรือรอบสิบปีหรืออะไรนี่แหละเป็นบิดอะห์เชคอุซัยมีนยกกรณีหนึ่งขึ้นมาก็คือว่าตอนที่ท่านนบีฮิจเราะห์เข้าสู่นครมะดีนะห์ใหม่ๆเนี่ยซอฮาบะห์เนี่ยตอนนั้นน่ะ
ทุกปี อืม อืม อืม
เขามีการจัดงานนี่แหละงานเกี่ยวกับวันอะไรของเขาเนี่ย
อืม
เป็นวันสำคัญตามประเพณีเดิมของเขา
เดิมนะอ่า
นบีก็บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเอาวันอีดมาแทนให้แล้วฉะนั้นให้ซอฮาบะห์เนี่ยยุติการจัดวันพวกนั้น
อ๋อ ถูกห้ามเลย
นั่นแหละ
อ๋อ
ฉะนั้นการจัดงานวันเกิดเนี่ยเป็นบิดอะห์
อืมหืม
เป็นบิดอะห์
ไม่ใช่ฮารอมธรรมดา
ฉะนั้นมุสลิมหลายคนเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง
บิดา
บางทีเป็นซุนนะห์กันเองไป happy birthday อะไรกันในงานวันเกิด อวยพรกันในงานวันเกิดนี่ไม่ใช่
โอ้
อิสลามเนี่ยดูอานี่ได้นะ
อืม
เนี่ยพี่น้องแยกประเด็นนะ
อืม
เวลาเวลาคนที่ชอบจัดงานวันเกิดเขาจะทำยังไงเขาก็จะขอดูอาให้ในงานวันเกิด
แต่มันมีเจาะไง
ดูอาเนี่ยตัวการดูอาเนี่ยอิสลามไม่ปฏิเสธแต่เนื่องจากวันเกิดเนี่ยมันเป็นปัญหาไอ้เนื่องนี่แหละ
แต่เอา วันเกิด อืมไอ้เนื่องจาก
ไอ้เนื่องนี่แหละเนี่ยแหละ
เนื่องจากคนตายเนื่องจาก
ฉะนั้น <laughs> นี่แหละ ไอ้เนื่องนี่แหละ
คนเกิดอะไรก็แล้วแต่
อาซานเนื่องจากละหมาดคนตายเนี่ยไอ้เนื่องเนี่ยเนื่องเนี่ยเนื่องนี่มันอะไร
อาจารย์เคยเจออย่างนี้ไหมภาคใต้มีเยอะนะ
อืม
เวลาเขาจะไปทำฮัจญ์เนี่ย
ครับ
คนคนจะไปทำฮัจญ์กำลังจะออกนอกบ้านเนี่ยอาซานอาซานที่ปากประตูบ้านอัลลอฮฺอักบัร
อืม ครับนี่นะ
อาซานเนื่องจากจะไปทำฮัจญ์
ใช่
อ้าวเอาสิ
อืมนี่
กรุงเทพไม่ค่อยมีนะ
ฉะนั้นเวลาคุยเรื่องบิดอะห์เนี่ยทางคณะเก่าเนี่ยจะสุเหร่าไหนสุเหร่าดำสุเหร่าไหนก็ตามแต่เนี่ยนะ
เออ
ช่วยยกตัวอย่างบิดอะห์ดอลาละห์ด้วยครับ ที่ได้ยินมีอยู่เรื่องเดียวที่ยกมาเนี่ย
ให้ อะไร
ลอยกระทงนี่แหละ
อัลลอฮ์ลอยกระทงไม่ได้ อัลลอฮ์
เนี่ย
โอ
อืม้อืม
นะ
มันอะฮดะซะฟีอัมรินะฮาซามาไลซะมินฮูฟะฮุวะรัดดุน
อืม
ผู้ใดริเริ่ม อุตริใหม่ๆขึ้นมามาไลซะมินฮูนเขาเอาตรงเนี้ยวรรคเนี่ย
อืม
โดยไม่มีร่องรอยจากมันแปลเงี้ยดู
อืม อืม
อืม
ร่องรอย
ใช่โดยไม่มีร่องรอยจากมันก็แปลเงี้ยฟะฮุวะรัดดุนมันถูกปฏิเสธ
อืม ครับ
เขาบอกว่าโดยไม่มีร่องรอยเมาลิดมีร่องรอยอะไรทุกอย่างมีร่องรอยหมด
แต่กระทงไม่มี
ใช่เนี่ยดูมันตา
อัลลอ ฮ์มาดู
ก็งั้นถ้าอย่างนั้นก็ลอยกระทงก็อ่านกุรอานในวันลอยกระทงก็มีร่องรอยแล้วก็จบ
จบ <laughs> อัลลอฮ์เอากุรอานมาใส่ซะหน่อยดูอามาใส่ซะหน่อย
ใช่ อืม
โอ้
ก็จบ
อย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็ก็มีขึ้นมาอีก
อืม
อืม
โอ้โหนะ
ฉะนั้นถึงได้บอกว่าให้ยกตัวอย่างด้วยเวลาคุยอะไรฉะนั้นสรุปนะครับอาจารย์ชริฟ
อืม
บิดอะฮะซะนะห์เนี่ยมีไม่ต้องไปเถียงกันแล้วว่ามีหรือไม่มีแต่มีแบบไหนเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อืม อืม
บิดอะฮะซะนะห์นี่นี่นี่ ไอแพด
อืม
การใช้ไมค์สอนศาสนาเนี่ยบิดอะฮะซะนะห์
อืม
เพราะเราไม่ได้เชื่อว่าตัวไมค์เนี่ย ใช้แล้วได้บุญ
อืม
เราไม่ได้เชื่อนะ
แต่สมัยนบีมันก็ไม่มี
ใช่มันก็ไม่มีอืม
ก็จะเป็นบิดา
ฮะซะนะห์
ฮาสนะที่ไม่เกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม ใช่ไม่เกี่ยวฉะนั้นจบ
อืม
แล้วก็บิดอะฮะซะนะห์ไม่ได้ไปยกเว้น
ครับ
บิดอะห์ดอลาละห์นะครับ
คือคนละส่วน
คนละส่วน
อ่าคนละส่วนพูดครับ
ผมเปรียบเทียบไปแล้วเหมือนคำว่า การเมืองคือการแย่งอำนาจ กับประโยคอีกประโยคนึงที่เราบอกว่าป่วยการเมืองเนี่ยคนละเรื่องนะครับ
อืม
การเมืองในประโยคแรกกับการเมืองในประโยคหลังเนี่ยคนละเรื่อง
การเมืองในประโยชน์
การเมืองคือการแย่งอำนาจในการเมืองแบบกำนันสุเทพแบบกปปสเนี่ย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 
จริงๆเลยจริงๆอ่าจริงๆเลยภาคปฏิบัติในลงสนามเลย
ใช่ ใช่กับการเมืองที่เราบอกว่าป่วยการเมืองเนี่ย
อืม อันนี้เรื่องสุขภาพ
อันนี้การเมืองภาษา
อืม
การเมืองภาษา
ครับ
ฉะนั้นจบเรื่องบิดอะห์ไม่ต้องมาวนพายเรือในอ่างกันอีก
อืม
อิหม่ามชาฟีอีท่านบอกแล้วนะครับ
อืม
สิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ทำไว้ทั้งหมด
อืม
ไม่ใช่บิดอะห์
อืม
ก็จบ
จะมา
ไม่ใช่บิดอะห์
จะมาอ้างว่าซอฮาบะห์คนนั้นทำนบียังไม่ทำเลยเนี่ยซอฮาบะห์ทำบิดอะฮะซะนะแบบอิบาดัตเลยเนี่ย
แล้วนัยยะที่บอกว่าให้ตามซอฮาบะห์นี่มีไว้ทำ
<laughs> อะไร ทำอะไรเออมาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี
ใช่ไหม อัลลอฮ์วัสซาบิกูนัลอาวะลุนมินัลมุฮาจิรินวัลอันซอรเนี่ยอายะห์พวกนี้เนี่ย ชนรุ่นแรกคือบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยที่อัลลอฮ์บอกให้ตามเนี่ย
อืม
วัลลซีนัตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานอัลลอฮ์บอกให้ตาม
นัตตะบะ อืม
อัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้ตามท่านนะครับ
ท่านนะจะเอาตัวท่านไปเทียบกับซอฮาบะห์
ซอฮาบะห์นี่มีหลักฐานให้ตามได้แต่ท่านนี่ไม่มีคำพูดสาระสักแอะไม่มีบอกให้ตามเลย
อืม จะไปตามได้ท่านมาหลังไม่รู้เท่าไหร่สลับไม่รู้จักท่านหรอก
ใช่ แล้วจะเอามาเทียบไหมซอฮาบะห์เนี่ยเขายังทำได้เลยอย่างนี้ฉันก็จะทำได้แล้วให้ชาวบ้านตามฉัน
เนี่ยมึนละตีมึนละ
นี่นี่อะไรอะไร
ซอฮาบะห์เนี่ยนบีพูดว่ามุสลิมจะแตกไปเจ็ดสิบสาม
จะมาใช้สำนวนว่าซอฮาบะห์เนี่ยทำในสิ่งที่นบีไม่ทำฉะนั้นพี่น้องก็ตามซอฮาบะห์ในเรื่องนี้ได้
อืม อืม
ฉันก็จะทำ
ในสิ่งที่
ในสิ่งที่ซอฮาบะห์ไม่ทำนบีไม่ทำ
ท่านท่านก็ตามฉันได้
ท่านก็ตามฉันได้ดู
เอาดู เอาตัวเองไปเทียบกับซอฮาบะห์
อืม
ทั้งทั้งที่ซอฮาบะห์ได้รับสิทธิ์อัลลอฮ์บอกในกุรอานให้ตามได้ท่านนบีมาบอกมุสลิมจะแตกไปเจ็ดสิบสามกลุ่มกลุ่มที่รอดคือกลุ่มที่ตามนบีและตามซอฮาบะห์และตามซอฮาบะห์
อืม แล้วจะมีนัยยะอะไรอ่ะถ้าถ้าถ้าสุดท้าย
อ่าจะมีความหมายอะไร
ไม่ต้องตามซอฮาบะห์ก็ได้อืม
วะยัตตะบิอฆอยรอซะบีลิลมุมินีนกุรอานซูเราะห์อะไร
อืมใช่ ซูเราะห์นิสาองค์การที่ร้อยสี่
นิซา อ่าร้อยร้อยสี่ใช่ไหมร้อยสิบห้า
อืม อ่ะร้อยสิบห้าประทานโทษร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าซูเราะห์อันนิซาซูเราะห์ที่สี่อายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบห้าพี่น้องไปดูเขาปฏิบัติตามแนวทางอื่นที่ไม่ใช่แนวทางของซอฮาบะห์
ร้อยสิบห้าอืม อืม
เนี่ยอัลลอฮ์รับประกันซอฮาบะห์
มุมินีนตรงนี้คือซอฮาบะห์นะครับ
ซอฮาบะห์ ท่านจะเอาอะไรไม่รู้ตัวท่าน
มา
มาเทียบกับซอฮาบะห์
คืออาจารย์ชริฟมันเลอะตั้งแต่เขาบอกว่าอะกีดะห์ยุคซอฮาบะห์เนี่ย
เลอะเทอะ
มันก็แบบนึงยุคหลังก็มีความจำเป็นต้องสร้างอะกีดะห์ใหม่
โอ้โห
คือเวลาเวลาอะกีดะห์เลอะแล้วก็เป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยมาตรงนี้
อืม เลอะอ่ะหมดแล้วหมดเวลาแล้วอ้าวเดี๋ยวว่ากันไปตอนต่อไปจะมีอะไรเดี๋ยวพี่น้องติดตามให้ดีนะ
นั่นแหละ ครับ
สำหรับวันนี้เอาแล้วพี่น้องตกบิดาเนี่ยผมมั่นใจเลยอาจารย์ไม่ต้องพูดอีกหลายเป็นเป็นสิบกว่ารอบอะชีวิตในก่อนจะตายเนี่ยนะพูดอีกเยอะแต่ว่าพูดเป็นระยะระยะแบบมันต้องสู้กันอยู่เนี่ยแหละบิดาซุนนะห์เนี่ยนะพี่น้องแล้วก็พี่น้องต้องทำใจ
อืม
ทำใจยืนหยัดการยืนหยัดอยู่บนสัจธรรมเนี่ยคือความสำเร็จแล้ว
อาจารย์ชริฟ นั่นก็เพราะว่าทางบิดอะห์เขาก็มีทายาทที่มาสืบทอดมรดกบิดอะห์ต่อ
อืม
มันก็ต้องพูดต่อไปอยู่ไม่เลิกเนี่ย
อืมนะ
ถามว่าถ้าเมาลิดเนี่ย รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่จะทำผมไม่พูดแล้ว
อ่ะรอจบแล้วไม่ต้องพูดแล้วเมาลิด
เพราะว่าพูดหลายรอบมันไม่ก็ถึงตายมันก็จบ
เอาวสานเมาลิด
ใช่อวสานมันเป็นไปไม่ได้
ไม่มีแล้วมันไม่เอาวสานแล้วยันเกียรติ
มันสืบทอดเมาลิดใหม่ยังไม่พอ คนสืบทอดมันไม่แจ๋วไงมันก็ต้องสร้างบิดอะห์ใหม่ต่อ
อืม
ของเก่าไม่หมดของใหม่มาต่อ
มาต่ออ่ะพี่น้องติดตามชมตอนต่อไปหมดเวลาแล้วนะครับจากลาไว้ด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์